สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับดอนคิงคนหลังเขากับวิถีชุมชนคนหลังเขานะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปช่วยเหลือชุมชนนะครับ ที่ห้างผลักดันช้างป่านะครับ ห้างใหม่ของคนหลังเขานะครับ เป็นห้างเฝ้าระวังอาสาผลักดันช้างป่าชุมชนหมู่3นะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันกับผู้นำหมู่บ้านนะครับ ได้ ร่วมกันทำห้างนะครับทำเป็นมุกชานต่อออกอีก 3 ต้นนะครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องไปเที่ยวชมบรรยากาศนะครับ การทำห้างต่อเติมห้างใหม่ควนลังเขานะครับ ต่ออีก 3 ต้นนะครับ วันนี้ก็เป็น นะครับกิจกรรมตามชุมชนนะครับ ให้พี่น้องได้ไปรับชมด้วยกันนะครับไปกันครับ ได้ยัง คือช้างฝูงออกนี่เอง มาไม่ทันเลย
ฝูงเก่าเลย ฝูงเก่าที่ลองผมมาเลย
ได้ไหม ไอ้เงี้ยก็หู อะไร
ทางนู้นเมื่อไหรจะทำมั้งตรงกลางอะ
ก็มันไม่พร้อมกันนะ
ไม่มีห้างอยู่โอ้โหมานั่งยุงกัดแย่เลย
เดี๋ยวผมจะทำสักสี่ต้นก่อนนะไหม
มันก็ดีเนี่ย
สี่ต้นก่อน
โอ้ยสี่ต้นก็พอได้หลบฝนหลบเลยนะได้นั่งนี้ยุงมั่ง
เดี๋ยวอันนั้นเสร็จทางานเสร็จนี่ก่อนพวกเรามาลากมาเลยสี่ต้น
มงแกก็ว่า ถ้ามีห้างอยู่ ผมก็จะเอารถมอเตอร์ไซค์มาจะได้วิ่งเลาะดูได้ อันนี้รถยนต์มาแกก็ไปวิ่งแล้วเนาะ จะวิ่งแก เดินก็เหนื่อยแล้ว
โอ้ ปวดหัวไหม ต้องดอก เอาโซ่มาไหมล่ะตุ้ย เอาต้นนอกใส่ริม นี่ก็พอแล้วลูกพี่ พี่ ตัวนี้ก็พอแล้ว ที่ยกไปถึง เอาทางก่อน มันจะหลุดเลย ทางอีกรอบหนึ่งก่อน นี่ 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 เออ
ยาวรุด
เออ ลากเข้าไปก็ได้ แล้วค่อยมายกไปหนึ่ง ไป ยกใกล้ๆ หลุมนู่น โอ้ มันยกไหวไหมนั่นนะ ระวังเด้อ ระวัง พอ พอ ยกขึ้น ยกขึ้น รอรถ ถอยหลัง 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 ไป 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 อีก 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 ถอยหลังไป พอ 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 นั่งถือไปพอดี
อ๋อ โต๊ะนั่งพอดีเลย
จับขาคนละขาเด้ที่นี่ ยกขึ้น เดี๋ยว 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 เอาข้าง นี่
สี่ตัวเลยนี่ครับ ยึดค้อนมา
เออ อันนี้เขาคือที่สูงถึงเมืองพดเลย
ยกขึ้นตัด ยกลง
แม่งขาต่อเลย ตั้งกระโดดโถก
ตัวนั้นใส่นั่นเลย ระวังนิด จะยกสูงไหม วางก่อน วางคานก่อน เออ ไป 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 เก็บ เก็บ พอ พอ ต่อมุกนะครับ เพิ่มเสาอีกสามต้นด้านหน้าครับ นี่ครับ มุกก็จะสูงโปร่งนะครับ ไม่กีดไม่บังนะครับ ไม่บังตา นั่งข้างบนข้างล่างก็มองเห็นนะครับ ต่ำลง ต่ำลง เออ ต่ำลง ลงเลย วางลงเลย ถอย ถอย ไป ไป เออ พอ พอ
ได้แล้ว ค่อยๆ จับ
เอาไม้ขึ้นตีต้นกลางก่อน ที่ขาซ้ายลงอีก
โคตรซ้ายเด้อ
ของวดาปลาอวม เอากึ่งกลางเสาเด้อช่างจ่อย เออ ทีนี้จับตัวนั้นให้ตุ้ยได้วะ
ตัวนี้ไหม ขาซ้ายอ่ะ ขาซ้ายไม่อยู่ ซ้ายไม่อยู่
อันนี้เห็นไหม
ถอยกลับคืน
ตัดกูคืนตะคริว ถอยไป
ถอยไปครึ่ง
ครึ่งเสา
เสา เออ โอเค
เอาเลย เอาเลย สองเลย เขานี่คืออยากจะต่ำว่ะ
ฮะ ต่ำก็ดีขึ้นไม่ยาก ไปเล็งเสานั่นให้มันดึง
ข้างใน
เดี๋ยว ดันไม้มาทางนี้อีก ดันเสาตะจอยน่ะ เออ พอ พอ
เสาข้างใน ไปตุย เปิดกระซ้าย เปิดฝั่งนี้ไหมตะอวม เปิดฝาซ้ายทางในหน่อยไหม
เปิดแล้วทางใน
ยกไว้ก่อน ตอนเสา
ไปไหม
ไปบ่
เนี่ย แต่ฉันบ่จับก็บ่ว่าพอเด้ เดี๋ยวมาแตะเสาปุ๊บพอพอน่ะ ทิ้งไว้ไป เออ ไม่ต้องยื่นออกมาหลายดอก ยื่นเข้ามาแตกน่ะสุดน่ะ เออ ที่ เออ
มันเป็นปีกมันเลย
ปีกไม่เป็นไรดอกแต่ดิ ไม่เป็นไร ปีกก็แปะได้ วัดอันบนนู่น จะได้รู้ ไอ้ที่เท่าอันบนนั่นน่ะ วัดออกจากเส้นออกไปน่ะ เส้นกลางเสาน่ะ เกาะ
เออ นั่นแหละ คือบิดสีแต่ละเม็ดอะ
บิดแต่ละเม็ดลวงเลขให้เขาอ่านหนึ่งวะ ไปหมุนลวงอันให้เขา โอ้ย พี่บ้าเอ้ย
มองไม่เห็นโน
นี่วะ
เออ กลางเสา กลางเสา
กลางเสาน่ะเห็นไหม เป็นเต่า
110
เออ เอาลงมาวัดทางล่าง 110 บอกกลาง ขีดไว้ เวลาต่อก็เอาส่วนไม้ถึงนั้นพอดี
แต่ส่วนลวดขาดจากมันลอยคนลอยช้าง
ปลาอ่วมสนับสนุนปลาไหลกี่ตัวนะฮะปลา ปลาไหลห้าตัวบ่ เนี่ย ต้มเป็ดปลาไหลตอนเที่ยงพอดีเลย เข้าก่อน
แล้วก็เป่า
ค่อยติด แปะ
ชุดเดิมหมดเลยนะ มีรอยแค่นี้ก็มีน่ะ
จุดเดิมนั่นแหละก็ขึ้นก่อนกูมากันก็ไล่ออกไปก็ขึ้นก่อน พอไอ้เขียนไอ้มาขึ้นกูมาเห็นว่าพวกนั้นมันเข่าดงก็เลย
เขานี่เมื่อคืน ฉันก็นั่งอยู่ปวกนี่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปนอนอยู่นั่นถึงตีหนึ่งนี่
ผมนั่งอยู่กับตะมงนั่นทางนี้มันร้องไปทางนี้
แล้วตี 3 ตี 4นู่นแหละเพราะเผื่อมันเป่า
ได้ยิน เข้าที่สามที่สี่แล้ว
เขาตีสามตีสี่
แสดงว่ามันเข่าก่อนแจ้งนี่
จะลอยใหม่ๆเลยเนาะ
ฉันอยู่จนตีหนึ่งหน่อยครับรถออกมาลงรับกลัวช้างมาซุนเลย
นี่แหละ กินก็ไม่เคยกินได้ถอนออกไปน่ะ
กูดูกูว่าเห็นรอยมันมาแต่ว่าพอดีไอ้พวกมวยเถียนได้บอกกูว่าเขาของมึงมันอ้อมไปนู่น ก็มึงเห็นนี่กูครึ่งลวดไปนั่น ไป
แล้ว
จุดในทางที่มันเคยมาน่ะ
ก็นั่งรอว่ามันจะข้ามตรงนั้นแหละมันก็ข้ามป่องนั้นจริงๆเลย
ก็ข้ามตรงนั้นเลยประจำก็เมื่อคืนก่อนมันก็
อันนี้ตรงนั้นโทรศัพท์
ข้ามตัวหนึ่งข้ามตัวหนึ่งกูก็ไป
ขึ้นมาใส่แล้วนี่
ก็กูไล่ตรงนี้แล้ว
ไม่มาง่ายหรอกก็จะทำกับเขาก็จิตมาเอา
ไล่ตรงนี้แล้วกูบอกพี่แหวงก็พี่แหวงก็เดี๋ยวฉันไปนู่นเนี่ยมันต้องไปป๊อดไปนู่นกูไปนู่นเลย
พักแป๊บเดียวแค่นั้นแหละเดี๋ยวมันมา
กูไปส่องไฟมันตื่นไฟไป กูเข่าไปเอาปีที่มุงก็ส่องกวกไฟให้กูไป กูไป
ก็นั่งอยู่จนจะเที่ยงแล้ว
ก็ลอยเอา เจ้านั่นก็มันมาตอนไหนวะเนี่ย
คำนวณนี่ดู
ตะมงก็ว่า
คำนวณน็อต
ไปนอนไปก็จอยแกไปนอนไป
กระเบื้อง จักแถว
เงียบแล้วคงไม่มีอะไร
เบื้อง
ตีใส่หัวเลยข้างบนน่ะนั่นแหละ หัวตีครับตัวน่ะ อันนี้ไม่ใส่คู่นี่จริง
ฮะใส่คู่เลยถอดนั่นใส่เลย ถอดตัวนั้นใส่เลย ยกย้ายเสาไฟใหม่ครับนี่ครับต่อมุกก็ด้านหน้ามาจะเสร็จแล้วครับพรุ่งนี้ก็ได้มุงแล้วครับ ถอยนิดนึงถอยนิดนึงถอยถอยถอย โอเค พักเอา สู้ ไป ต้นนู้นได้ต้นน้อย ต้นน้อยต้องถอยขึ้น คู่นู่น เสร็จแล้วครับเหลือแต่มุงครับ นี่ครับ ยี่หวา ยี่หวา ยี่หวา
ตีตะปูไว้วะ
ให้พี่คิงเล่นด้วยดิ ได้ไหม ให้ได้ ทำไมอ่ะ ให้พี่คิงเล่นด้วยสิ ทำไมอ่ะ ทำไมล่ะ ให้พี่คิงเล่นด้วยดิ ให้พี่คิงเล่นด้วยดิ
ไม่ได้
ทำไมล่ะ
หนูไม่ได้
เอ้า พี่น้องในชุมชนก็ช่วยกันดีนะครับ นี่ครับ ใครมีรถไถมีอะไรก็เอามานะครับ ปรับภูมิทัศน์นะครับ รอบๆห้างผลักดันช้างคนหลังเขานะครับ นี่ก็เป็นห้างต้นรางเดิมที่ผมเคยทำไว้ครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วครับ ก็มาใช้นี่ครับ เป็นห้างใหม่ พรุ่งนี้ก็ได้มุงหลังคาแล้วครับ นี่ครับ ก็ต่อเพิงลุกออกมา3ต้นครับ เผื่อฝนตกฝนแรงนะครับ ก็ไม่สัตว์พี่น้องที่มาเฝ้าระวังผลักดันช้างครับ
ว่าจะตีเหรอดิ
เจ้าแผ่นพออยู่ดอก
ทำอยู่บ้านไหม
เดียวความมันเย็นตรง
แต่มันมีนั่งร้านสองตัวคนช่วยจับมันก็พอได้
กูขึงลวดไปที่ทางมันมาของไอ้จอยมากูขึงลวดไปทุก
ยังใหม่ๆอยู่นี่เนาะ
น้ำ
เรือหลายไหมนี่ ฮัตตาลี เรือหลายไหมกระเบื้อง
หลาย
นี่
ทำไมเหมือนเหรอ
อันนี้แจ็คแผ่นนี่ครบไหมนี่
90
ก็10ครบอยู่ดอก
เหลือเฟือ
กระเบื้องเก่าครับ
ไม่เอามาเลยล่ะไม่ถึงไหน
หมอเอสนับสนุนกระเบื้องนะครับมาต่อมุก
กระเป๋าสามด้วย ที่เอาไปทำบ่อเลี้ยงกบ
บอกเขาจะให้
นะครับหมอที่สาธารณสุขนะครับตำบล
เบื่อ
นะครับ
บัวนะว่า
ชุมชนหนองเสม็ดเรานี่แหละครับ
เอามาทำประโยชน์นะเขาหายอยู่แต่พอซื้อนะเขาไม่ได้ดอก
คุณหมอเอครับ
ไหน ตามมึงไหม
อันนั้นมันไม่หรอก
ต่อ
แต่อยู่ในร่อนนี่กันนี่นะ
เอาไอ้ เนื้อมาลอก
มันก็มีบางอยู่น้อยๆ
พอมันมาจับ
แต่มันไม่แรงคือ
มึงเห็นเขาเลี้ยงกันนุ่นไหมดู
อย่าเพิ่งคันแน่นเขาจะ
ไอ้
ไม่อยาก มันมีบาง
เบียด 50
เว้ย มากระเบื้องมา
มันจะหลุมเว้ยเหลืองๆน่ะตัวใหญ่กันดิ
ตัวหลุมมันใหญ่กว่านี่ไม่ใช่
ใหญ่ เขียวเบอร์บ้าว่าถามทาง นั่นยังมุมอันนั้นไม่มีมุม ไม่มีมุมไม่ได้ เขา
เลย พวกไปแล้วนะ ยอมดึงออกมาเลยนะ เอาไปลุกขึ้นเลย ไปอีก และ
มุงหลังคาเสร็จแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับก็มุงหลังคาเสร็จแล้วครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านหมอเอนะครับ ท่านหมอสาธารณสุขนะครับตำบล หนองเสม็ดของเรานะครับ นี่ครับ สาธารณสุขนะครับ บ้านหนองเสม็ดนะครับ ได้ บริจาค หลังคากระเบื้องครับ เอามามุงต่อเติมนะครับห้างเฝ้าระวังผลักดันช้างนะครับ ก็ได้ทำสำเร็จแล้วครับ นี่ครับก็จะเหลือ ทำห้องน้ำครับ ต่อไปก็จะทำห้องน้ำนะครับ ด้านหลังครับ กำลังเสร็จจากงานพอดีเลยครับ เก็บข้าวของ ครับตาเหน่ง มา ดูวัวครับมาเจอช้างกำลังจะออกมากินมันของพี่น้องชุมชนเลยครับ ผมก็เลยขับรถไปดูก่อนครับวันนี้ ออกแต่หัวค่ำแล้วครับ เพราะว่าฝนมันตกครับ นี่ครับ เป็นร่องรอยช้างลงมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ข้ามคูมานะครับตาเหน่งมาเจอก่อน แล้วก็ไล่ผลักดันเข้าป่าตรงนี้ครับ หลังแปลงที่หนึ่งเลยนะครับ คาดว่าค่ำคืนนี้นะครับ ช้างจะออกมาหากิน ในช่วงหัวค่ำกว่าเดิมนะครับ ให้พี่น้องชุมชน ช่วยกันนะครับ ระมัดระวังนะครับ มาเฝ้าระวังเป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับ ส่งข่าวรายงานทางกลุ่มผลักดันช้างนะครับ กลุ่มอาสา แล้วก็พี่น้องในชุมชนนะครับ ได้รับ ทันข่าวท่วงทีนะครับ เสียงอยู่นี่อยู่เลยครับ นี่ครับ ก็เป็นไปได้แหละครับว่าจะเป็นช้างฝูงเพราะว่า นะครับ ช้างฝูงเขา ออกมา2 คืนติดต่อกันแล้วครับ เมื่อคืนเขาก็มาครับ แต่ว่าอยู่ในป่าไม่ออกมานะครับ แต่ว่าคืนก่อนนั้นมากินมันแปลงที่1นะครับ เกือบหมดแปลงแล้วครับ จะไม่เหลือแล้วนะครับ นี่ก็คงจะกินลูกจบุกในป่า จะหมดแล้วครับ ก็มากินมันของพี่น้องชุมชนก็จะติดมันแล้วครับ คราวนี้ ก็จะ ออกมาในพื้นที่ของพี่น้องบ่อยขึ้นแล้วครับ ระวังกันด้วยนะครับ ช้างป่านะครับตำบลลำนางรองนะครับ อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ช้างป่าดงใหญ่ที่ชุมชนบ้านหนองเสม็ดครับ นี่ครับร่องรอยเขาทั้งนั้นแหละครับ เนี่ยครับ ครับคอยที่จะขึ้นมาแล้วครับ ถ้าขึ้นมาได้เขาก็จะมาอยู่ในป่าตรงนี้ครับ นี่ครับ จะมาซุ่มอยู่ตรงนี้ก่อน นะครับ ไม่มีเสียงคนเงียบสงัดเขาก็ออกไปกินตามชายป่านะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูด้านหน้านะครับเผื่อมีบางตัวข้ามมาแล้วครับ นี่ครับ ร่องรอยเขา มาเตรียมจะลงแล้วครับ นี่ครับ2 จุดนะครับ ตะเหน่งมาเจอก่อนครับ ไล่ขึ้นเข้าป่าก่อนครับ ไปดูครับ เขาจ้องจะออกมาแล้ว อากาศแบบนี้นะครับ ฝนตกแบบนี้ช้างออกถึงหัวค่ำเลยแหละครับ จ่อที่จะขึ้นมาแล้วครับตะเหน่งมาเจอแล้วก็ไล่ผลักดันเข้าป่า ไปแล้วนะครับ นี่ครับ ตั้งแต่5 โมงเย็นนะครับ ยังไม่มืดเลยครับ ช้างจะออกซะแล้วครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันครับ จะมืดแล้วครับ ช้างก็จ้องจะออกนะครับ นี่ครับบรรยากาศในช่วงเวลา ก่อนจะมืดนะครับ ห้างผลักดันช้างป่านะครับ ชุมชนหนองเสม็ดหมู่3ห้างคนหลังเขาแล้วครับ นี่ครับ ช้างจะออกแล้วครับ ผมก็มาเฝ้าอยู่ตรงนี้ เป็นเวลาชั่วโมงกว่าแล้วครับ เดี๋ยวก็จะมีพี่น้องในชุมชนมีอาสานะครับ บางคนบางท่านก็จะออกมา ในช่วงเวลาถัดไปผมก็จะเข้าไป อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก็จะมาใหม่นะครับ มาเฝ้าระวังผลักดันคอยเก็บคลิปเก็บภาพนะครับ เอาไปฝากพี่น้อง FC นะครับ ในวันต่อไปในคลิปต่อไปนะครับ นี่ครับห้างใหม่ก็ได้ต่อเพลิงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ จอดรถได้พี่น้อง FC มาก็ไม่เปียกฝนแน่นอนครับ เดี๋ยวก็ทำห้องน้ำด้านหลังนู่นแหละครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมานะครับ ผมก็มีงานเยอะแยะอยู่เช่นเคยนะครับ ไม่ค่อยได้หยุดได้หย่อนได้พักผ่อนเท่าไหร่นะครับ ก็มัวแต่ทำงานงานชุมชนบ้างงานตัวเองบ้างนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาที่จะตอบคอมเมนต์พี่น้องนะครับ คลิปบางทีก็ห่างไป 3-4 วันก็มีนะครับ ก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปก็เฝ้าระวังช้างนะครับ แทบทุกวันนะครับ ก็ไม่ออกมาเพราะเขาติดลูกจบกติดหนักนะครับ ก็คงจะเป็นกินลูกจบกวายนะครับ หมดแล้วหรือว่าหิวจัดนะครับ หิวมันหิวข้าวของพี่น้องชุมชน หิวกล้วยหิวอ้อยนะครับ ก็จะออกมาเป็นครั้งคราวเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยมากนะครับ ผมก็ออกติดตามช้างด้วยความลำบากก็เลยไม่ได้เห็นได้ถ่ายคลิปนะครับทำคลิปช้างให้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ ก็ติดตามสถานการณ์อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปต่อไปคงจะได้เจอกับช้างผู้ใหญ่นะครับ เอามาถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ครับขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างสมมุติมาตรปรารถนานะครับ ผมดอนคิงคนหลังเขาลาพี่น้องไปก่อนครับ โชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ